พ่อเคยเห็นคำที่เขียนที่ท้ายรถบรรทุกนานแล้ว และก็จำไม่ลืม คำนั้นก็มีคำหนึ่งก็คือว่า กางเกงยีนที่ลูกใส่ คือเหงื่อไคลของพ่อแม่ ก็ไม่เคยคิด อ่านแล้วก็ทำให้กระตุกใจเราเหมือนกัน กางเกงยีนหรือเสื้อผ้าที่ลูกๆใส่นั้นนะมันได้มาจากการทำงานน้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่ ลำบากเพื่อลูกๆจะได้มีเสื้อผ้าใส่ เสื้อผ้ากางเกงยีนนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ถึงความเหนื่อยของความเสียสละของพ่อแม่นะซึ่งบางทีก็เห็นหลายที่เหมือนกันบุคคลในปัจจุบันที่มีความสำเร็จร่ำรวยสุขสบายอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เพราะความลำบากของพ่อแม่บางคนก็เรือขายก๋วยเตี๋ยวรถขายก๋วยเตี๋ยวบางคนก็เครื่องร่อนแร่อะไรพวกเนี้ยบางทีก็เป็นหาบพ่อแม่ปู่ย่าเคยหาบข้าวแกงขายเคยหาบขนมจีนอะไรพวกนี้ดังนั้นสัญลักษณ์ตรงนี้มันทำให้เราคิดไปถึงคุณค่าของคนที่ได้กระทำสิ่งนั้นวันนี้พระศาสนาจักรให้เราฉลองเทิดทูนไม้กางเขนไม้กางเขนก็เป็นสัญลักษณ์ทำไมต้องเทิดทูนด้วย มันขัดแย้งกันนะกางเขนเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวโรมันใช้เพื่อประหารชีวิตซึ่งชาวยิวก็อยู่ในร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วย เป็นเครื่องประหารชีวิตคนเมื่อใครมีญาติพี่น้องถูกประหารชีวิตมันจะดีใจไหมล่ะ ก็ไม่ดีใจก็เสียใจนะบางทีต้องอับอายด้วยซ้ำไปเป็นนักโทษแต่ทำไมพระศาสนาจักรให้เราได้เทิดทูนด้วยไปเทิดทูนสิ่งนั้นได้ยังไงนะสองอย่างดูขัดแย้ง 2,000 ปีที่แล้วคนไม่นึกว่าการกำจัดพระเยซูจะทำให้เรื่องทุกอย่างจบลงแต่ปรากฏว่าการกำจัดพระเยซูเจ้าโดยไม้กางเขน จะทำให้พระองค์นั้นไม่มีวันตายเลยพระองค์กลับเป็นที่ได้รับความสนใจ ทำไมถึงต้องตายบนไม้กางเขนและเป็นต้นหลังจากที่3 วันนั้นพระเยซูเจ้าทรงฟื้นคืนชีพ การตายของพระองค์บนไม้กางเขนจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆจนกระทั่งพวกเราปัจจุบันนี้ให้ความเคารพกับสิ่งนี้ พ่อก็มานั่งคิดดูนะถ้าพระเยซูเจ้าทำแค่ทวีขนมปังเสร็จแล้วก็จบไปทรงทำอัศจรรย์บังคับลมบังคับฝนบังคับอะไรแล้วก็จากไปรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จบไปถ้าไม่มีตรึงบนไม้กางเขนนะชีวิตของพระองค์ก็คงไม่มีความหมายอะไรนั้นพระองค์จบลงที่ไม้กางเขนนั้นมันเห็นความรักอันยิ่งใหญ่พิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูเจ้ามีต่อชาวโลกถ้าไม่มีกางเขนเราก็ไม่รู้จักว่าการไถ่บาปคืออะไรความรักอันยิ่งใหญ่คืออะไรชีวิตนิรันดรคืออะไรการกลับคืนชีพคืออะไรหมดเลย ถ้าพระเยซูเจ้าไม่ตายบนไม้กางเขนทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ต้องมีศาสนาคริสต์ถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นไม้กางเขนจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ได้เรียนรู้แล้วเราเข้าใจความหมายในการสอนคำสอนผู้ใหญ่ก่อนที่เขาจะรู้จักศาสนาคริสต์ให้เขาดูไม้กางเขนเขาก็จะบอกอย่างหนึ่งแต่เมื่อได้เรียนรู้ถึงชีวิตของพระเยซูเจ้าแล้วให้ดูไม้กางเขนใหม่โอ้โห คราวนี้ความหมายจากไม้กางเขนนั้นมันลึกซึ้งจริงๆแต่ก่อนนี้คนอาจจะแขวนไม้กางเขนแบบเป็นแฟชั่นแต่เมื่อใครได้เรียนรู้จากคุณค่าของไม้กางเขนแล้วก็จะไม่ได้แค่เป็นแฟชั่นแล้วจะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยว และเป็นแบบอย่างที่ทำให้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ความรักที่เสียสละที่พระเจ้าทรงมีต่อโลกนี้ดังนั้นวันนี้วันเทิดทูนไม้กางเขนจึงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของศาสนาของเราเราจะได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าถ้าได้รักเราจนทั้งเสียสละชีวิตเพื่อเราเห็นไม้กางเขนก็เห็นความรักของพระเจ้าเราอย่าลืมพระเจ้าของเราเป็นอย่างนี้พระเจ้าเราไม่ได้อยู่สุขสบายนะพระเจ้าไถ่เราด้วยความลำบาก เหมือนพ่อแม่ให้เรามีกินมีใช้ด้วยหยาดเหงื่อของพ่อแม่เนาะ ดังนั้นบาปของเราถูกลบล้างก็เพราะพระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขนพระเจ้ารักเราแค่ไหน คำตอบก็คือรักเท่ากับสุดแขนของพระองค์นะ เราจึงมีความภูมิใจขอให้เราเทิดทูนไม้กางเขนต่อไปในชีวิตของเรา